สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผมนะครับช่องธีระพลคนบ้านนอกนะครับมื้อนี้เช้านี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆบริเวณรอบๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ รอบๆบ้านก็สิปลูกทานตะวันไว้นะครับผม ก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับเพราะให้มีความสดชื่นนะครับเป็นคนมักปลูกครับพี่น้อง นะครับก็สิพามาเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับดอกทานตะวันนะครับ สิปลูกเรียงแถวนะครับผม นี่นะครับ แต่ละดอกก็สิมีช่อน้อยช่อใหญ่นะครับผม ปลูกเอาพันธุ์มันไว้ครับพี่น้อง นี่นะครับผมยามเช้าๆนะครับอากาศดีๆครับเมื่อคืนฝนตกนำครับ ดอกทานตะวันนี่ก็ประมาณ3 เดือนนะครับถึงจะประมาณ 3-4 เดือนถึงจะออกดอกนะครับผม ใช้เวลาจักหน่อยครับผม นี่ครับบริเวณนี้ก็จะปลูกทั้งดอกไม้นะครับผสมผสานกับพวกผักนำนะครับ บักเขือบักบวบจังซี่นะครับ อันนี้บริเวณโดยรอบๆนะครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับยามเช้าๆพี่น้องครับ อากาศบ้านนอกนี่ตื่นมาสิสดชื่นเลยครับ เงียบนะครับสงบได้ยินแต่เสียงนกเสียงกานะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นบริเวณรอบ หน้าบ้านนะครับสระนะครับ ก็สิเตรียมตัวลงป้ายนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นบักซีดานะครับ บักซีดาหน่อยนะครับ บักซีดาหน่อยแซ่บคือกันเลยพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้ ปีนต้นมันครับกับหมู่ครับ กินทั้งหน่วยสุกหน่วยดิบนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณรอบสระฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ กับบางส่วนก็สิหว่านข้าวแล้วนะครับบางเฮือนเพิ่นก็หว่านข้าวแล้วครับ บางเฮือนก็บ่ทันได้หว่านครับ เพิ่นก็หามื้อหาเว็นนะครับ อากาศยามเช้าครับพี่น้อง แดดบ่ทันออกครับมื้อนี้ครับ 7 โมงกว่าแล้วครับ เพราะเมื่อคืนน่ะฝนตกพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ธีระพล คนบ้านนอก สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ